โอเคครับ ก็ในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็มีกิจกรรมใหม่เข้ามานะครับ จะเป็นชุดของทอมบ้าเลยนะครับ แล้วก็จะมีชุดนี้นะครับ จะมีทั้งหมด 4 สีนะครับผม แล้วก็นะครับ กิจกรรมนี้เริ่มเข้าตั้งแต่วันที่ 27 จนถึงวันที่ 5 นะครับ ก็คือกิจกรรมนี้อยู่ได้ 7 วันนะครับผม ใครที่ทำตามกติกาใต้คลิปนี้นะครับ พี่ขอแจกคนละ 400 เพชรนะครับผม ฟังกติกาใต้คลิปนะครับผม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งนะครับ ถ้าทุกคนทำตามแบบนี้แล้วนะครับ คอมเมนต์ UID เกม พร้อมกับชื่อ Facebook ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ รับไปเลย 400 เพชรต่อ 1 คนนะครับ เดี๋ยวพี่จะปักหมุดให้ด้วยนะครับว่าใครได้นะครับผมนะครับ โอเคครับ ก็กิจกรรมนี้อยู่ได้ 7 วันนะครับผม ก็คือกิจกรรมจะเป็นประมาณนี้นะครับผมก็คือเราต้องสะสมโทเค็นนะครับ ก็คือโทเค็นนั่นเลยนะครับผม นะครับ ก็คือเริ่มสุ่มครั้งแรกนะครับอยู่ที่ 25 เพชร แล้วก็สุ่ม 5 ครั้งนะครับอยู่ที่ 100 เพชรนะครับผมอ่ะเดี๋ยวพี่ให้ดูคร่าวๆนะครับ ว่าในกิจกรรมนี้มีอะไรอะไรกันบ้างนะครับผมจะมีคูปองปืนสเก็ตบอร์ด ลูกแก้ว skin AK แล้วก็ชุดทอมบ้าเลยนะครับ ชุดนี้นะครับสามารถเปลี่ยนสีได้ทั้งหมด 4 สีนะครับผมโอเค ก็คือนะครับ มันจะมีท่าทางแถบมาประมาณ 4 ท่าทางเนาะนะครับไอ้2ท่าทางเนี่ย ท่าทางที่1นะครับจะเป็นท่าทางอันนี้นะผม ก็คือท่าทางนี้เราใช้ได้เฉพาะหน้าล็อบบี้นะครับผมเวลาเรา อยู่กับเพื่อนเราก็สามารถใช้กับเพื่อนได้เลยนะครับ แล้วก็เพื่อนที่อยู่กับเรานะครับ ก็จะเต้นตามเราด้วยนะครับผม แล้วก็ท่าทางที่2นะครับจะเป็นท่าทางของ เรียกงูนะครับ เป็นท่าทางที่เรียกงูเลยนะครับ แล้วก็ถ้าเราอัปเดตจนครบนะครับ ก็จะมีท่าทาง โดดร่มนะครับ ก็คือมันจะเป็นโดดร่มนะครับผมเนาะประมาณนี้นะครับ เวลาเราโดดร่มนะครับ มันจะมีสีออกมาแดงๆแบบนี้นะครับผม นะครับ แล้วก็จะมีท่าทางนี้ด้วยนะครับผมท่าทาง เข้าทีมนะครับ ผมจะเป็นแบบนี้นะครับ เวลาเข้าทีมก็ จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมนะ แล้วก็สามารถเปลี่ยนสีได้ทั้งหมด4สีนะครับผมจะเป็นทางด้านทรงผมนะครับ นี่ เปลี่ยนสีนะครับ ได้ตั้งแต่หมวกนะครับ หมวกนะครับ จะเป็นสีแดงก็ได้นะครับ นี่นะครับ จะเป็นสีเหลืองนะครับทรงผมเนาะ มันเปลี่ยนได้ทั้งหมด 5 ชิ้นส่วนนะครับ ชิ้นส่วนแรกก็จะเป็นทรงผมนะครับ ทรงผมก็จะเปลี่ยนได้ทุกสีนะ ครับผมนี่เนาะ แล้วก็เป็นทางด้านของแว่นมากครับ ก็คือหน้ากากนั่นเองนะครับ หน้ากากก็เปลี่ยนได้นะครับ นี่ เปลี่ยนให้เป็นสีเหลืองก็ได้ครับ หน้ากาก แล้วก็เสื้อนะครับ สามารถเปลี่ยนสีได้เหมือนกันครับ นี่เห็นไหม เปลี่ยนสีได้ แล้วก็กางเกงก็เปลี่ยนได้นะครับ นี่ มีทั้งหมด4สีนะครับ นี่ ถ้าเราจะเปลี่ยนยกเซตก็ได้ครับ กดที่เป็นชุดคู่นะครับ กด นี่ เห็นไหมครับ สามารถเปลี่ยนได้ ยกเซตก็ได้ครับ นี่เนาะ ประมาณนี้เลยนะครับ กิจกรรมนี้ผมคิดว่าน่าจะไม่แพงนะครับ อยู่ได้แค่7วันนะครับ กิจกรรมนี้7วันนะครับ ประมาณนี้ ของรางวัลก็มีประมาณนี้หรือเปล่า มีประมาณนี้ เอ้ย ของรางวัลก็มี เอ้ย มีทางด้านของกระทะด้วยนะครับ กระทะด้วย กระทะใบนี้ถือหน้าล็อบบี้ได้นะครับ แล้วก็ท่าทางบูย่า นี่ครับท่าทางบูย่าเป็นท่าทางบูย่านะครับ แล้วก็มี skin หมาแล้วก็ skin ปืน ประมาณนี้นะครับ มีประมาณนี้นะครับในกล่องเนาะแล้วนี่เป็นกล่องสอบหรือเปล่า ไข่ในตำนานอะไรสักอย่างเนี่ยก็คือไข่ในตำนานน่าจะเป็นกล่องสอบนั่นเองประมาณนี้นะครับมีประมาณนี้แหละ กิจกรรมนี้อยู่ได้7วันนะครับผมเดี๋ยวไปดูคลิปกันบ้างครับเป็นยังไง แล้วก็อย่าลืมนะครับอย่าลืมล็อกอินวันที่7นะครับเพื่อรับตัวละครตัวนี้นะครับผม รับฟรีๆนะครับวันที่7นะครับอย่าลืมล็อกอินรับกันด้วยนะครับทุกคน แต่ว่าได้เฉพาะตัวละครนะครับไม่ได้ชุดนะครับผมโอ้โห คือเท่มากๆเลยชุดนี้ผมว่าเท่นะครับประมาณนี้นะครับทุกคนครับ ประมาณนี้นะครับผมโอเคครับถ้าใครดูคลิปนี้จบแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับผมอย่าลืมล็อกอินวันที่7นะเพื่อรับตัวละครตัวนี้นะครับผม โอเคครับก็ไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับ